เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพามาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นวิวที่สวยมากกิจกรรมที่นี่ hiking ลงไปข้างล่างแม่น้ำโคโลราโดเนาะน้องหลายๆคนอย่างเงี้ยก็ชินนะ
อืม
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตอะไม่ใช่ทุกอย่าง สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันเสาร์นะคะ5โมงเย็นเนาะกลับมาพบกับพี่พี่อเมริกัน เลิร์นนิ่งนะคะ กับ Job of the Week เนาะวันนี้นะคะ พี่ลุงนะคะ
พี่โบค่ะ
วันนี้เราจะพากันน้องๆไปที่ไหนกันพี่โบ
Grand Canyon ค่ะ National Park
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพามาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ขึ้นชื่อด้วยว่าเป็นวิวที่สวยมากของ Grand Canyon เนาะอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตามหัวข้อวันนี้เลยว่าเราจะพากันน้องๆไปที่ Grand Canyon National Park นะ อยู่ที่รัฐ Arizona นะคะอ่ะเรามาดูกันรัฐ
สนะ
Arizona อยู่ตรงไหนของประเทศอเมริกานะรัฐ Arizona นะคะเขาเรียกว่าอยู่อะไรอะตอนใต้ของอเมริกาเลยกันเนาะแบบครึ่งครึ่งล่างของอเมริกา
อืม
ถามว่าร้อนไหม ถ้าตอนกลางคืน Grand Canyon มันอยู่บนภูเขาใช่ไหมคะพี่โบอากาศมันจะเป็นยังไง
ใช่ ใจเย็นๆหน่อย
เย็นๆถ้าสมมติใครไปทันในช่วงของแบบเข้าร่วมช่วงสปริงหรือแบบต้นของซัมเมอร์เนี่ยอาจจะได้เจอหิมะ
อืม ปลายสปริงต้นซัมเมอร์อะไรอย่างงี้
อาจจะได้เจอหิมะอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสได้พบกับอากาศเลขตัวเดียวได้ก็คือมีหิมะนั่นเองนะที่นี่ การเดินทางไป Arizona อย่างที่น้องไปทำงานที่เนี่ยเดินทางได้ทั้งหมด 2 แบบ ไปลงที่ฟีนิกซ์นะคะ
เออใช่ไปฟีนิกซ์ใช่
ไปฟีนิกซ์เนาะอยู่ที่
แล้วก็
Arizona แล้วก็หรือจะแบบใครอยากจะนั่งรถ Amtrak จาก LA ก็ได้นะใช้เวลาประมาณ 10 16-18 ชั่วโมงประมาณนี้ในการเดินทางมานะคะ
อืม
Grand Canyon เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีเมืองอยู่ข้างล่างด้วยเนาะเมืองที่ชื่อว่า Flagstaff นะคะ ก่อนที่จะเดินทางขึ้น Grand Canyon เนี่ยเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะโอเคเรามาดูกันนะคะว่า เนี่ย Grand Canyon บรรยากาศอะหลายๆคนอาจจะเห็นในเว็บไซต์ที่เขารีวิวกันว่ามีแบบเป็นแบบหินรูปเกือกม้าอะไรเงี้ยจริงๆไม่มีไม่อยู่ใน Grand Canyon เนาะ Grand Canyon ส่วนใหญ่จะเป็นวิวแบบที่เห็นในรูปเลยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของ หินอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ไล่ระดับสีไปนะแต่ถามว่าลึกมากไหมก็ลึกมากถ้าตกไปแล้วก็มองเทงได้นะบอกเลย แล้วก็บรรยากาศกิจกรรมที่นี่ที่มีมันก็สามารถทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยได้เดี๋ยวตำแหน่งงานเราจะมาพูดทีหลังเนาะแต่ให้ดูบรรยากาศโดยรวมของ Grand Canyon ก่อนอ่ะพี่โบกิจกรรมที่นี่อะไรเด็ดบ้าง
ก็จะมีเป็นพายเรือเนาะ
อ่ะ
อะแล้วก็มีเป็นแบบขี่ม้าอะไรอย่างงี้
ขี่ม้ามันจะเป็นม้าแบบแคระซึ่งเราสามารถแบบไปได้
ใช่ ใช่
คืออย่างม้าที่เราเห็นในรูปนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบอยากลงไป hiking ลงไปข้างล่างแม่น้ำโคโลราโดเนาะก็สามารถ
อืม ก็สามารถทำได้
จ้างลาได้ถ้าใครไม่อยากเดิน
อืม
เพราะว่าเดินก็ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกันนะ เออลงไปข้างล่างนะคะ หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะ hike ลงไปกันนะอย่างน้องทุกคนที่ไปเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ hiking ลงไปข้างล่าง คือแม่น้ำโคโลราโดที่เราจะเห็นอะเห็นในรูปที่แบบอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยอาจจะแบบเล็กมากแต่พอลงไปถึงจริงๆอะมันกว้างเท่ากับสนามฟุตบอลหนึ่งสนามเลยนะความกว้างของแม่น้ำโคโลราโดนะคะ อากาศตอนกลางวันก็ถ้าหน้า summer จริงๆเนี่ยอากาศบ้านเราได้เลยนะสถานที่เที่ยวนอกจากนี้มันก็จะมีแบบจุดชมวิวนะคะ ที่เดี๋ยวพี่ลุงเล่าให้ฟังว่าจุดชมวิวที่นี่มีอะไรบ้าง อย่างใน Grand Canyon เนี่ยเขามี service bus ให้ เดี๋ยวจะมีแผนที่ให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันแบบเราจะไปทำงานตรงไหน เราจะแบบไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างอยากเอารูปมาให้ดูเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่เรียกว่า Mather Point สำหรับแบบไปนอนดูดาว เขาก็จะมีเทศกาลดูดาวให้เราด้วยนะในช่วงของประมาณเดือนมิถุนาหรือต้นเดือนกรกฎาแบบนี้นะคะ แล้วก็ Bright Angel Trail เนี่ยมันก็จะเป็นทางที่เราสามารถเดิน hiking ลงไปให้ทุกคนเขาจะเดินลงไปได้ เนาะทางนี้อ่ะต่อมาถ้านั่งรถออกไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 40 นาที มันก็จะเป็นในส่วนของที่เรียกว่า Desert View เป็นจะมี tower นะคะ อย่างในรูปเป็นหอคอยเนาะ อันเนี้ยทุกคนนะคะเขาจะแบบนั่งรถไปดู พระอาทิตย์ตกดินกัน เพราะว่ามันเป็นจุดชมวิวที่สวยมากนะ
อืม
เนี่ยบรรยากาศที่เราจะแบบใครรักธรรมชาติเนาะเดินไปก็จะได้เห็นกวางเอลเจอน้องกระรอกอะไรกระต่ายจิ้งจอกอะไรเงี้ยในเนี้ยมีหมดนะคะ มันจะเป็น wildlife อยู่ที่นี่เนาะอย่างในรูปข้างล่างอ่ะมันก็จะมีเนี่ยถ้าใครเห็นนะไกลๆมันก็คือแม่น้ำโคโลราโดนะคะ เป็นวิวที่มองได้จาก tower อ่ะเรามาดู แผนที่กันดีกว่าใครเห็นอาจจะเล็กนิดนึงเนาะอย่างแผนที่นะคะ อันเนี้ยคือ Grand Canyon บอกเลยว่ามันใหญ่มากนะมันจะมีทั้งหมดจริงๆแล้ว3โซนด้วยกันที่น้องๆจะถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสองโซนหรือการที่น้องๆจะได้กระจายกันไปทำงาน ซึ่งเวลาวันพักวันหยุดอะไรเงี้ยสามารถเที่ยวที่นี่ได้หมดเลยนะ อย่าง Hermit Ledge อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย Hermit Ledge อ่ะมันก็จะเป็นของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไม่ใช่ของเดลาแวร์นะคะ แต่เราสามารถนั่งรถ shuttle แล้วก็ไปตามจุดต่างๆได้ หนูจะเห็นว่า รถบัสสายสีแดงเนาะขึ้นไปจนถึง Hermit Ledge เนี่ยเป็นจุดที่แบบฟ้าผ่าที่อันตรายที่สุดเพราะว่าเป็นจุดสูงสุดของ Grand Canyon ก็ว่าได้เนาะเนี่ยมันก็จะมีที่ให้แบบแวะ stop ตลอดนะคะน้องๆที่จะได้ไปทำงานนะคะ ก็คือจะอยู่ในส่วนของวิลเลจเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นแบบวิลเลจทั้งหมดเลย ในส่วนของที่เป็นวิลเลจฝั่งนี้เนาะที่มันจะเป็นสีแดงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือหนูสามารถนั่งรถบัสฟรีได้ทั้ง park แล้วก็เที่ยวได้ อย่างที่พี่บอกเริ่มจากในตัวของวิลเลจเนาะ
อืม
ในส่วนของ Bright Angel Trail มันจะมี trail ต่อๆกันหลาย ๆ ที่เป็น Bright Angel Lodge อะไรนะ Lookout Studio แล้วก็ El Tower Hotel อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างอ่ะหนูสามารถเดินไปดูได้วิว Grand Canyon มันก็คือวิวแบบที่เราเห็นในรูปนั่นแหละ แต่มันก็อาจจะแบบคนละมุมเป็นจุดถ่ายรูปอะไรแบบนี้ ส่วนถ้าเรามาถึงจุดที่เราจะทำงานนะคะ ถ้าหนูลองลงมาข้างล่างเนาะมันจะเห็นคำว่าเขียนที่ว่าเป็น
อืม
Market Plaza อันนี้คือส่วนที่น้องๆไปทำงาน มันก็จะแบ่ง มี General Store เดี๋ยวพี่จะให้ดูรูปขยายกันทีนึงเนาะเป็น
ใช่ค่ะ
General Store นะคะ แล้วก็จะเป็นโรงแรมที่ชื่อว่า Marquis Lodge นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Marquis Lodge เยาวภัยลอดนะคะ
อืมยาวไพลอต
อันนี้ก็คือสายสีฟ้าที่เราสามารถนั่งรถจากบ้านเรา นั่งรถ shuttle นะคะ จากบ้านเรามาทำงานได้ แล้วจริงๆแล้วเขาก็มีรถรับส่งด้วย ส่วนอีกที่หนึ่งเนาะชื่อว่า Visitor Center Visitor Center ก็คือเป็นแบบจุดที่แบบให้ทุกคนไปเยี่ยมชม ซึ่งมันก็จะมี Mather Point นะคะที่พี่บอกเราไป แล้วก็จะมีพวก museum ต่างๆ รวมไปถึง theater ให้น้องๆได้ไปดูสารคดีของ Grand Canyon นะคะ อันเนี้ยคือเราเป็นพนักงานเราเข้าฟรีเราไม่ได้เสียตังค์อะไรเลย วันหยุดเราก็สามารถแบบมาเที่ยวที่ Grand Canyon ได้อย่างสบาย แล้วก็เนี่ย Desert View อย่างที่พี่บอก คืออย่างในตัว Marketplace อะถ้าเราอยากเดินทางไป Desert View เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขามีรถ shuttle บริการให้นะคะสำหรับพวก employer จะมีแค่2เวลาเท่านั้น แต่ตอนนี้อาจจะไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นหนูอาจจะต้องนั่งรถแท็กซี่หารกันไปได้นะเพื่อไปดูวิวพระอาทิตย์
อืม
ถ้าไปเราก็ต้องเที่ยวให้ครบทั้ง Grand Canyon เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องเสียค่าเข้า เราใช้เวลา 3 เดือนในการอยู่ Grand Canyon เพราะฉะนั้นเที่ยวให้คุ้ม เพราะว่าอย่างพี่สายนะที่อยู่ข้างๆตอนนี้นะคะ คือพี่สายเนี่ยไม่ได้ทำงานที่ Grand Canyon เหมือนพี่ถูกปะพี่สายเขาก็ต้องเสียตั๋วทัวร์ชะโงกนะขึ้นมาแป๊บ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 ไปอะไรเงี้ยไม่ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แบบว่าเห็นอยู่ตลอดทั้ง3
วัน
เดือนนะ
คือที่นี่เนาะก็คือค่าบ้านนะคะจะอยู่ที่วันละ5 เหรียญนะคะถูกมากก็คือ5
อือฮึ
เหรียญเท่านั้น
ง่ายคิดง่ายๆนะคะอาทิตย์ละ35เหรียญ
อืม ใช
มีอะไรบ้างพี่โบ
่ ก็จะมีเป็นหอพักก็คือจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าจะเป็นรถบ้านนะคะหรือจะเป็นหอพักอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ3-4
อืม
คนนะคะต่อห้องแต่ว่าที่นี่ก็คือจะไม่มี Wi-Fi ให้อืม
ในการที่เรามี Wi-Fi เนาะพี่บอกเลยนะคะว่าการไป National Park Wi-Fi จะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบ
อืม
ติดมือถือขนาดนั้น
ใช
ก็คืออาจจะต้องละ
่
Wi-Fi บ้าง เพราะอย่าง Grand Canyon เองเนาะมันจะมีจุดที่สามารถเล่น Wi-Fi ได้เพียงไม่กี่จุด ถึงแม้ว่าเราจะซื้อเป็น mobile phone ไป
อืม
สัญญาณก็ไม่ได้มีขนาดนั้นนะจ๊ะ มันก็จะมี Rec Center เนาะเป็นแบบศูนย์นันทนาการอะไรเงี้ย มีโต๊ะปิงปอง มีโต๊ะสนุก มีฟิตเนสให้เรานะคะ
อืม
เราสามารถใช้ได้แต่อาจจะต้องแบบ register อะไรแบบนี้เนาะ อันนั้นก็จะมี Wi-Fi ฟรีรวมถึงแบบในพวกของส่วนของโรงแรมนะคะ ที่เราเนี่ยได้ทำงานมันก็จะมี Wi-Fi แต่ที่บ้านนะคะ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ไม่มี Wi-Fi นะจ๊ะ
อืม
บ้านเนี่ย มันจะมีสองแบบพี่โบ
อืมใช่
อย่างพี่อะเคยไปอยู่อีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่อยู่เป็น dorm นะพี่อยู่เป็นบ้านในบ้านเนี่ยก็คือว่าอย่างที่เราเห็นสไลด์เมื่อกี้นะคะบ้านอะในนั้นอะมันจะแบ่งห้องนอนเป็นทั้งหมดสองห้องนอนในบ้านหลังเดียวนะห้องหนึ่งนอนได้3คนนะคะแล้วก็จะมีครัวรวม เครื่องซักผ้า อะไรให้หมดไม่มี Wi-Fi เท่านั้นเองแต่ถ้าใครอยู่เป็น
อืม
dorm แบบในรูปเนาะทุกอย่างจะต้องแบบใช้รวมกันห้องครัวห้องน้ำรวมนะคะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็มีห้องนอนเนี่ยห้องนอนก็จะเป็นเตียงสองชั้นเลยแต่ห้องน้ำเนี่ยปลอดภัยมากนะเพราะว่าต้องใช้กุญแจเข้าคือสำหรับคนที่พักหออย่างเดียวแต่คือ
อืม อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะห้องน้ำรวม
ใช่แล้วก็พวก shuttle bus อะไรอย่างเงี้ยที่เราเป็นรับรถรับส่งพนักงานอ่ะเขาจะมาจอดหน้าหอเลยคือเราแค่เดินเข้าหอได้นะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะมันก็จะมีโต๊ะกินข้าวตัวเดียวที่ทุกคนจะต้องแบบผลัดกันนั่งนะเราก็จะได้อยู่กับเพื่อนเพื่อนต่างชาติที่นี่นะคะส่วนข้างบนมันจะมีสองชั้นเนาะส่วนข้างบนจะเป็นพวก
อืม
supervisor ของเราที่เขาพักอยู่นะเข้าใจหรือยังว่าทำไมบ้านถูกเพราะว่าเป็นบ้านสวัสดิการของพนักงานที่นี่นะคะแต่ก็ครบครันทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวก็คือไม่มี Wi-Fi ให้ต้องแบบจัดสรรเวลาในการไปนั่งเล่นที่แบบพวกโซนของ Market Plaza อะไรเงี้ยมี Wi-Fi เกือบทุกที่เลยนะคะ อ่ะเรามาถึงพวก transportation กันบ้างอย่างที่พี่บอกว่าอันนี้นะคะเป็น shuttle bus จริงๆแล้วมีแบบทั้งหมดประมาณ3 route พี่โบ
อืม
อย่างชื่อมันก็จะมีชื่อเรียกนะคะอย่างอันเนี้ย
แต่ละรูก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ
ถ้าแต่ละ route มันจะไปคนละที่แต่ละสีไม่ไปเหมือนแต่เราคือเวลาเราลงไปข้างล่างหรือเราใช้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้โชว์บัตรพนักงานนะคะที่เรามีเรามาดู route กันอย่างที่พี่บอกมันจะมีประมาณ4 route เนาะอันนี้คือแบบจากที่จำได้ไปเยี่ยมน้องมานะคะอ่ะพี่โบสีแดงคืออะไร
จะมีเป็น West กับ East เนาะก็คือจะแบ่งออกเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีส้มสีม่วง
อือฮึ
นะคะแล้วก็สีแดงก็คือจะอยู่ที่วิลเลจนะคะวิลเลจก็จะมาเป็นเทวิลนะคะแล้วก็มาเป็นมาริโคปานะคะแล้วก็มีเป็นโพเวลแล้วก็โฮปิค่ะ
เออ อืม อันเนี้ยก็คือในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของ Grand แคนยอ่นที่เราจะได้แบบนั่งรถสายสีแดงเที่ยวได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดชมวิวทั้งหมดเนาะแต่ถ้าเป็นสายสีฟ้า
ใช อืม อืม
สายสีฟ้าก็คือสายที่เราใช้ประจำบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นแบบ
อยู่แกรนด์แคนยอนวิสิเตอร์
จาก ใช่ Visitor Center ไปยัง
อืม
Market Plaza ซึ่งระหว่างทางเวลาเราไปเนี่ยมันก็จะมีที่ที่เราให้แบบเที่ยวได้ทั้งหมดเลยถ้าเราอยากจะลงก็ได้นะรวมไปถึงว่าอันเนี้ยเป็นเส้นทางที่เราใช้กลับบ้านด้วยระหว่างที่แบบถ้าใครเข้ากะกลางวันมันจะไม่ได้มีรถ
อืม
shuttle bus ของพนักงานรับส่งก็นั่งบัสไปแล้วก็เดินต่ออีกนิดนึงนะคะส่วนมันจะมีสายสีส้มเนาะพี่ไซลองเลื่อนสายสีส้มนะคะที่มันเป็นไคบับอันเนี้ยเป็นสายเที่ยวเหมือนกันก็ต้องลองไปดูนะว่าแบบ ความแตกต่างของ Grand Canyon แต่ละมุมของ Grand Canyon นะมันแตกต่างกันยังไงนะคะ และอีกอันนึงที่ทุกคนแบบชอบลงไปมาก เพราะว่ามีอะไรรู้ไหมคะพี่โบ
มีอะไรคะ
มีสตาร์บัคค่ะสตาร์บัคที่เด็ดแรงที่สุดใน
อืม สุดไม่มีไวไฟ
Grand Canyon นะคะทุกคนมันจะมีสตาร์บัคอยู่ข้างล่างนะคะ หนูต้องลงไปทูสยานแต่ทูสยานเนี่ย มันก็ต้องต่อหลายต่อหน่อย เวลาไปอยู่ที่นู่นเราก็จะได้ศึกษาเส้นทางเนาะทูสยานน่ะมันจะไม่ได้มีแค่สตาร์บัคมันจะมีทั้งเวนดี้แมคโดนัลด์แล้วพวก
อืม มีร้านอาหารอะไรอย่างนี้
ร้านอาหารต่างๆ รวมถึง theater หรือว่าพวก Fourth of July นะเขาก็จะลงไปที่นั่นเหมือนกัน เขาก็จะมีกิจกรรมที่นั่นนะคะ คือเราสามารถใช้shuttle bus ขึ้นลงฟรีหรือน้องบางคนอ่ะได้ทำงานอยู่ที่ข้างล่าง บ้านลักษณะบ้านมันก็จะไม่เหมือนรูปที่พี่ให้ดูเนาะมันจะเป็นบ้านคล้ายๆ trailer
อืม
ก็คือบ้านเป็นคล้ายๆแบบบล็อกหนึ่งบล็อกแล้วเขาก็จะแบ่งห้องเป็นห้องห้องมี แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ เดินไปทำงานเพียง5ถึง10 นาทีเท่านั้นเองเนาะมาพูดถึง location 1ใน7สิ่งมหัศจรรย์เป็นมินิ
พรีเมียม
พรีเมียมเนาะแล้วก็ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องตำแหน่งงานค่ะพี่โบ
โอเค ตำแหน่งงานเนาะที่นี่ก็จะเป็น Resort Worker นะคะ คือจะมีหลายตำแหน่งเลยนะคะ จะมีเป็น F&B นะคะ แล้วก็มีเป็น Food Prep นะคะ จะ pay rate จะอยู่ที่ 12
จุด00
ใช่ ต่อชั่วโมง
OT ก็คือคูณ 1.5 ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าในรูปที่พี่เอามาให้ดูเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีสองฝั่งก็คือเป็น
อืม
general store มันจะเรียกว่าเป็นแบบ food and beverage
อือหือ
ก็คือเป็นทำอะไรง่ายๆ เมื่อก่อนเขาเรียกว่า snack bar จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คือเป็นแบบทำแซนด์วิชทำอาหารเช้า พวกน้ำอัดลมหรือขายของอะไรที่ทำอะไรง่ายๆ ไม่ได้เหมือนเป็นห้องอาหารหรือใครบางคนได้ไปทำเป็น
อืม
food prep อยู่ในห้องอาหาร มันก็จะแบ่งเป็น back and front อย่าง front อย่างก็จะเป็นเหมือนน้องรูปแรกเนาะ อันนี้ก็คือเขาจะเป็นคนคอยตักอาหารให้ทำสลัดบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยู่ในครัว ก็จะเป็นผู้ช่วยเชฟต่างๆทำพิซซ่า ทอดไก่จัดจานดูออเดอร์ ล้างจาน dishwasher อะไรเงี้ย มันก็คือจะอยู่ในนั้น แต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นพวกแบบ food and beverage เนาะพี่โบ ก็จะได้มาแบบมีโอกาสได้มาขายน้ำเลมอนเนดกับ
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าอะไรน้ำแข็งใสถ้วยละ300 บาทนะคะ แล้วก็จะมีพวกทำแซนด์วิชอะไรแบบนี้ง่ายๆ หรือใครบางคนโชคดีก็จะได้ไปทำในส่วนของ coffee shop ด้วยนะคะอ่ะ
ต่อมาอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือจะเป็นแคชเชียร์นะคะจะอยู่ที่เป็น retail shop เนาะอยู่ที่นั่นนะคะ pay rate ก็คือได้เท่ากันเลย 12.00 นะคะต่อชั่วโมงเพราะว่าที่นั่นก็จะมีเป็น general store เนาะก็คือจะขายเป็นแบบ souvenir ขายเป็นแบบ
พวกอาหารสด
ใช่พวกอาหารสดอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนบางทีเงี้ยพนักงานก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เนาะ
ได้รับส่วนลด 20%นะคะ
อืม
ถ้าเป็นพวกแบบ souvenir หรือว่าเป็นของที่เราแบบของอาหารทั้งหลายนะน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือใน General Store เนี่ย มันจะมีแค่ที่ Market Plaza แล้วก็ทูซยานนะ อย่าง Market Plaza ค่ะ มันจะมีในโซนของขายแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็เป็นโซนขาย butcher ก็คือเป็นแบบเนื้อเลย
อืม
เพราะว่าหลายๆคนมาที่เนี่ยเขาก็ต้องการ camping ถูกไหมมันก็จะมีขายฟงขายฟืน ขายอุปกรณ์เดินป่า ขาย souvenir ของเสื้อยืด Grand Canyon นะ ใครทำที่เนี่ยก็ต้องมีแคชเชียร์แล้วก็เป็น stocker นะคะ แล้วก็จะทำอยู่ในเนี้ย แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ location ไหน อ่ะ ตำแหน่งสุดท้ายของ Grand Canyon นะคะพี่โบ
ก็คือเป็น housekeeping เนาะ pay rate ก็ได้เท่าเดิมเหมือนกันก็คือ 12.00 นะคะต่อชั่วโมงแล้วก็คือทำเป็น house เลยก็คือทำความสะอาดห้องเนาะ
แล้วเฮาอย่างที่โบเคยไปมาหนักไหม
ก็หนักนะแต่ว่าก็สนุกดีอืม
คือห้องของ Grand Canyon นะคะเขาจะแบบไม่ได้อยู่เป็นหลังๆเนาะมันจะเป็นแบบโรงแรมเลยนะคะโรงแรมแบบห้องแบบยาวๆติดกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาหนูได้
อืม
assign มันก็จะได้ assign ว่าวันนี้ใครทำห้องที่เช็คอินหรือเปล่าไอห้องที่ check out แล้วใครดูแลห้องที่แบบ stay over อะไรอย่างเงี้ยอย่างในรูปเนาะน้องก็ได้เป็น house ประมาณอยู่ 8-10 คนประมาณนี้นะคะแต่ในส่วนของ house เนี่ยเขาจะเข้างานเช้าแล้วเลิกงานประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้และนี่ก็คือบรรยากาศของเพื่อนๆร่วมงาน
ใช่ค่ะ
พี่บอกเลยว่าเพื่อนร่วมงานที่นี่นะคะส่วนใหญ่แล้วแบบเป็นอเมริกันแบบอเมริกันมากๆเพราะว่าจะเป็นคนที่แบบมีอายุแบบเป็นลุงคุณป้าอะไรแบบเนี้ยแบบ local น่ารักน่ารักหรือบางคนเนี่ยเขาก็จะพูดภาษาสเปนได้เพราะอาริโซนาเนี่ยก็แบบใช้ภาษาสเปนด้วย español ทั้งหลายนะคะบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
อาจจะแบบมีเพื่อนเจวันชาติอื่นก็จะเป็นพวกไต้หวันฟิลิปปินส์อย่างพี่ลุงเองเนาะเคยไปมาเมื่อนานมาแล้วในการไป work ซึ่งพี่ไปทำที่Desert View นะคะพี่ไม่ได้มีรถเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีรถ shuttle bus นะพี่เดินไปทำงาน30นาทีนะคะแต่ก็ตอนแรกๆก็รู้สึกแบบมาทำไมที่นี่แต่หลังๆอะก็เริ่มชอบเริ่มชินแบบมือถือไม่ต้องใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างน้องหลายๆคนอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ไปเขาก็ชินนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตอะไม่ใช่ทุกอย่างเขาก็แบบใช้กิจกรรมแบบพาเพื่อนหรือแบบลงไปอะไรอย่างงี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่
happy เนาะ อืม
Grand Canyon อะสวัสดิการพนักงานอะเขาจะมีในรถส่วนลดของค่าอาหารนะ 50% ส่วนลดของการซื้อของเนาะหรือใครบางคนแบบไม่ได้ลงไปวอลมาร์ทลงชื่อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็สามารถซื้อของใน
อืม
General Store ได้ได้ลด 20% อันดับที่ 3 ก็คือว่าเขาจะมีให้ลงชื่อเพื่อไปทริปต่างๆของเขาซึ่งน้องหลายๆคนเนี่ยบางคนใครปี1ปี2ปี3แล้วแบบ
ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วหลังจากนั้นอืม
ไม่ได้ไปเที่ยว แบบว่าต้องกลับเลยอะไรเงี้ยนะคะใน Grand Canyon เนี่ยเขาจะมีพาไปทริปก็คือเป็นเมืองที่มี Horseshoe Bend Antelope Canyon อะไรเงี้ยเราสามารถเป็นทริปได้ Lake Powell เนาะแล้วก็จะมีที่เป็นทริปไปวอลมาร์ทวอลมาร์ทมันก็จะมีซูเปอร์วอลมาร์ทกับวอลมาร์ทธรรมดานะคะแล้วก็จะไปไหนอีกอะ ไปลาสเวกัสก็มีเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเนาะหรือว่าไปเซโดนาสไลเดอร์ร็อก เออมีหมดทุกอย่างแต่หนูต้องลงชื่อให้ทันเพราะว่าต้องไปลงชื่อกับ HR นะคะและที่สำคัญนายจ้างเขาจะเป็นคนพาไปทำ Social Security Card ทีนี้ในการที่ลงไปทำ Social อ่ะก็จะได้ไปช้อปปิ้งวอลมาร์ท
อืม
ตุนได้ก็ตุนนะแต่ถ้าสมมติใครไปที่เนี้ยพี่ก็แนะนำว่าให้หอบเสบียงทุกอย่างจากประเทศไทยโลโบอะไรมามุงมาม่าไปให้พร้อมเพราะว่าเขามีครัว
น้ำจิ้มสุกี้
ใช่เขามีครัวให้เราอยู่แล้วอาหารสดสามารถซื้อได้อ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูคลิปวิดีโอนะคะที่แบบพี่ไปเยี่ยม
ตอนนี้เราอยู่ General Store ข้างบน Grand Canyon นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไข่ค่ะน้องเข้ม สิ่งที่เรียกว่า CFI อะไรอะ
เชฟไอซ์น้ำแข็งใสบ้านเรา
CFI เชงนะคะเราจะเจอกับน้องเจ๋ง ไหน อยู่ไหน
เจ๋งโผล่มา
ออกมาหน่อยเร็ว
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ครับขายอะไรขายอะไร
มีน้ำแข็งใส
อ่ะ
ก็จะใส่แบบพวก น้ำหวานต่างๆ แล้วก็มีน้ำมะนาวด้วย
โอเค
จบแล้วเนาะ
ก็ฝากด้วยนะคะ งาน Grand Canyon นะ งานที่แบบเป็นที่น่าสนใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อพี่ American Learning นะที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจก็ฝากด้วยนะ รวมถึงอะไรคะ
ใครยัง follow Instagram ด้วยค่ะ
ใช่ รวมถึงช่องทางใหม่ล่าสุดนะคะ YouTube Channel ของ American Learning ค่ะ พี่ๆนะคะ พยายามอัปโหลดคลิปวิดีโอที่มาไลฟ์ Facebook กับน้องๆ ลงใน YouTube ด้วยเผื่อใครอยากจะแบบแชร์แล้วก็ อะไรนะ ติดตามได้ก็ไปติดตามได้นะคะเผื่อใครแบบมาไม่ทันไลฟ์เนาะ
แล้วก็ใครมีคำถามอะไรค่ะ สามารถทักมาในแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะไลน์ก็ได้ค่ะALC 2021 เนาะ
โอเค ขอโปรโมทนิดนึงเนาะที่นี่อ่ะพูดตรงๆเลยว่าขอโปรโมทนิดนึงนะคะ
<laughs>
พี่ก็จะมีกิจกรรม Meet Up เหมือนเดิม
อืม
Meet Up มันมีหัวข้ออะไรบ้างพี่โบตอนเนี้ย
ก็จะมีเป็น National Park นะคะ
อือฮะ
แล้วก็จะมี Hotel Resort นะคะ แล้วก็ Stadium Baseball Theme Park ด้วย
อือ
แล้วก็มีเป็น Lifeguard
แล้วก็รวมถึง restaurant ด้วยนะอันเนี้ยใครๆที่สนใจนะคะ
ใช่แล้ว
สามารถติดตามได้ในแฟนเพจนะคะ
อืม
ว่าพี่จะมีวันไหนนะหรือว่าใครที่สนใจจริงๆ สามารถนัดกลุ่มมาได้นะ แล้วก็ติดต่อมาโดยตรงเลยว่าหนูสนใจงานไหน
อืม
หรือว่าอยากจะดูทุกงานเลยก็ได้พี่ American Learning พร้อมจัดให้นะคะติดตามด้วยนะ
ทักมาในไลน์ก็ได้ อืม ใช่แล้วแล้ว
ผ่านทางFacebook แล้วก็เขาเรียกอะไร
อืม
Instagram
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยนะคะ แล้วก็ระหว่างเนี้ย ตอนเนี้ยถ้าใครสนใจ test ภาษาก็สามารถทักมาได้เลยนะ Line ALC 2021 นะคะ หรือว่าทักในแฟนเพจมาก็ได้นะ ก็ เปิดวันอังคารถึงวันเสาร์ 10โมงเช้าถึง
โมงเช้าถึงใช่แล้วค่ะ
6 โมงเย็นหนูสามารถนัดได้เลยเอาเวลาที่หนูสะดวกนะคะ เวลาไม่นานเนาะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดไม่ผ่านรอบแรกก็สามารถ
ถูกต้อง
retest ได้นะคะ แล้วก็เราจะมาพูดคุยงานกันอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้ว
ถ้าแนะนำงานตามหลักภาษาของทุกคน ตาม Job of the Week อาทิตย์หน้าด้วยนะ
อย่าลืม meet up meet up meet up นะคะ
ใช่ วันนี้พี่ต้องแบบลาไปดูพระอาทิตย์ตกแล้วพระอาทิตย์กำลังจะไปแล้ว เดี๋ยวพี่พลาดถ่ายรูปนะคะ วันนี้พี่ลุงกับพี่โบไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย